ครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาซอยจุ๊เนาะ แต่ว่าบ่กึ่งจุ เป็นคือจั่งงัวน้อยเกือกขี้ตม กำลังแซ่บเนาะ เออ เนี่ย โอ้ โทษที บ่ได้เฮ็ดตอนฝานเนาะ เป็นคือจั่งงัวน้อยเกือกขี้ตมเนาะ แต่ว่าเฮ็ดน้ำจิ้มมาแล้ว ขมขนาด ขมขนาด แซ่บขนาด ครับ แซ่บ แซ่บหลาย แซ่บหลาย รายการยกโป้ ยกโป้ แน่ เออ โอเค รายการ ยอด โอเค เนี่ยนะครับ มันมืดนิดนึง ทีแรกจิ้มจุ มันไม่จุ เกือกขี้ตมเอา ซดเลย สบายใจดี อร่อยด้วย วิดีโอนี้ทำการถ่ายทำอาจจะไม่ถึงนาทีนะครับ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ